สวัสดีครับพบกับผม Copsolo
เออ
วันนี้อยู่กับเชฟขุนเหมือนเหมือนเดิม เชฟคนนี้จบมาจากนู่นนะออกฟอร์ด แต่ทุกวันนี้ออกเหล็กอยู่
เหล็กก็ไม่ได้ออกด้วยออกปูน
ปูนก็ไม่ให้ออกลูกพี่ วันนี้เมนู ยำไข่เค็ม เอ้ยไม่ใช่ยำไข่เยี่ยวม้ามีไข่เค็มด้วย นี่ไข่เค็มต้องอุ่นด้วยเหรออ๋อทำให้สุกใช่ไหม
ไข่ไข่ยม้า
เออไข่เยี่ยวม้าน่ะ ก็คือทำให้สุกใช่ไหม
ใช่ จะไม่ฉุนเนี่ย
อ๋อจะได้ไม่สุก ถ้ามันไม่สุกนี่มันจะเละนะเละไหม
มันจะเป็นวุ้นเนี่ยไข่ไข่ไอ้ไข่แดงนะ
อ๋อจะเป็นวุ้น อ่ามันจะหั่นลำบากใช่ไหม อย่าลืมเอาเปลือกออกนะลูกพี่
ปวก
อืมปวกไม่ออกหรอก
เอาปวกออกด้วย
เปลือกเปลือก
เอาแต่เปลือกเขาออกได้
นี่มันเป็นวิธีการถ่ายที่ ค่อนข้าง
ไม่ได้เรื่อง
ไม่ ใช่คำทำ
เออไม่ได้เรื่องอีก คือไม่ให้เห็นหน้าพ่อครัวสักเท่าไหร่นั่นอ่ะ
ไม่ต้องต้องกลัวมันโหตายเลย
เออ
ขนาดตอนทำยังไม่เห็นเลย เห็นแต่แผ่นหลัง
ถ่ายให้หน่อยดิ มือนิ่งๆอ่ะ เอาให้เห็นทุกช็อตนะ แล้วจะได้ยินเสียงกูพูดไหมเนี่ย กูต้องถ่ายเองไหมเนี่ย
นี่
เอาอะไร
มะนาว
ตีมะนาว นี่นี่พี่
โอ้โหใช้ขวดมะนาวนี่น้ำมะนาวไหม
อืม มะนาวขวดเออนี่ใส่อะไรบอกด้วย
น้ำปลา
น้ำปลาใส่ลงไปอันนี้กำลังทำน้ำยำอยู่นะ ใช่ไหมเอ้ยเปิดฝา
เฮ้ย
เล่นมุกหรือเปล่าเนี่ย
เออ
โอ้โหเล่นมุกด้วยใส่น้ำปลาไปด้วยเอ้ยไม่ใช่น้ำมะนาว
น้ำตาลทรายนิดนึง
นี่ ตากล้องดีนู่นนู่นนู่น ตามไป เอาอะไร โอ้ชูรส
น้ำตาลทรายหน่อยนึงมีป่ะ
ตามสายมา
มีไหมไม่มี โอ้มีเยอะแยะเลย
ตาสายแดง
ผัดไทยขาวได้
ไม่เอานะไอเนี่ย
อะไร
<laughs> อะไรระเบิดข้างหลังไอ้ น้ำตาลมะพร้าวอ่ะ ผิดสูตร
ไม่เกี่ยวหรอกใช้ได้หมดเลย ถูกอย่างไข่ไข่ม้า
มันระเบิดแล้วอ่ะ
เอาแล้ว
มามันมาดูไข่ดิไอ้น้ำตาลทรายแล้ว ไข่เริ่มจะระเบิดแล้ว นิ่งๆหน่อยกล้องอ่ะ ระดับเชฟขุนเขาต้อง
เรียบนะ เรียบอะไรอ่ะ มัน
นี่น้ำยำ
ไหนมะนาวอ่ะ
ใส่ไปแล้วนะลูกพี่มะนาวอ่ะ
ใส่ใส่ใส่แล้วอ่ะ
เออ ชิมด้วย
ลองชิมก่อนเลย เห็นตอนถ่ายกันว่า ที่จะเสียป่ะ คือช้อนไม่มีหรอ
ใครเอาช้อนกูไปไหนวะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีโกลโปร นี่ใส่อะไรเนี่ย
ปลา
น้ำปลาอีกแล้ว
ไม่เค็ม
ทำไมมันขวดไม่ต่างมันต่างกันวะ
ปลาคนละอย่างนะคนละยี่ห้อ
อ๋อคนละอย่างอ๋อ ความเค็มมันจะต่างกัน
เอาชิมดิ ให้ก็ต้องชิมเลย เดี๋ยวเป็นหวานให้ไม่รู้
ไม่ต้องเห็นหน้านะ
ไอ้ก็ชิมน้ำเฉย เดี๋ยวเค็มหวานไหมอ๋ออะไร
แต่เค็มนิดนึง
อืม
นี่น้ำปลาไหมเนี่ย
ปลา
เดี๋ยวเรามา เติมน้ำตาลอีกนิดนึง
ปลาปลา
เติมน้ำตาลได้นะ
ได้ได้ได้
ทำไมมันไม่มีช้อนเลยว่าบ้านนี้ โอเค น่าจะอร่อยแล้ว ที่เหลือก็ไปดูตะขุนล้าง
ไม่ต้องมาดูอ่ะ
ไข่ ปอกไข่
ล้างไข่นะ
ถ่ายไข่เนี่ยไม่ใช่ถ่ายไข่ตะขุนนะ
เออ ดูทางล้างไข่เลยเหรอ
ไข่ตะขุนไม่น่าดูหรอก
เฮ้ย สวยนะ แต่คุณจะสวยจะตายเลย
สีชมพูไหม
เฮ้ยชมพูเลย
อือหือ
เอานี่
มือนิ่งๆหน่อยตากล้อง
นี่ตักใส่จานเลยปะวางใส่จานเลย เอา
แกะเหรอ
แกะเลยนู่นนู่นไข่
เค็ม
ไข่เค็มใส่จาน เป็นน้ำจิ้มใช้ได้ยัง
ใช้ได้แล้วครับ
เหรอ
นี่เราจะไม่พิถีพิถันนะ ทำไมมันไม่มีช้อน
ช้อนมีอ่ะไหนวะ เฮ้ยช้อนไหนวะทีจริง
ไม่รู้ดิ
นี่คือไข่เค็มนะ
นี่นี่ไข่ปัสสาวะม้า
พูดเพราะด้วย
เออปัสสาวะม้า
แต่คุณเดินไปเอาไข่มาเอ้ยไปเอาช้อนมา
ยังหาไม่เจอเลย
นี่คือกับแก้มชั้นดีเลยนะครับ อือหือเสียดาย ช้อนน้อยหมด ยังไงก็เด็กก็เคี้ยวมันละเอียดอยู่ดีหรอวะ แล้วนี่ปอกยังไง ปอกเลยเหรอ ดูดิ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ไข่เยี่ยวม้านะ โดยการลวกของตะขุน นิดนึง
สุกไป
สุกไปเหรอ ผ่าครึ่ง ผ่าเป็นสี่ส่วนแล้วกัน
ทำไม ไข่อีกด้านหนึ่งอ่ะ
ไม่สุก
มันสุกน้อย
นี่แหละ
เอ้ยไม่ใช่สุกมากไป
มันทำไมไม่จัดเรียงดีๆหน่อยวะ
ไข่
กูเนี่ยแหละ แล้วก็นี่
ความไหมเนี่ยเนี่ยความไหมเนี่ย
อ่ะง่ายขึ้น จัดมา ครัวบ้านๆครับ อีกสองฟอง เดี๋ยวปอกให้หมดแล้วสับทีเดียวโอ้โหป่านนี้เพิ่งมามันเสร็จแล้ว เอาเชฟจัดการ
อ้าวทำไมอ่ะไม่แกะอ่ะ
ก็ถ่ายเชฟไง
ไข่เชฟไข่ไข่ดำมาเลย
ไม่แกะตรงนี้แล้ว
เดี๋ยว
ไปไหน
มันเลอะเทอะตรงนี้มันไม่เลอะเทอะนะ
แล้วก็เดินมานี่อีก
แม่งเนื้อมันต้อง
ติ้มมึงอย่าบัง
เออ
แอบชิมนะงั้นไปผ่าผ่าติ้ม
ผ่า
ผ่าผ่าผ่า
ธรรมดาต้องผ่าทั้งเปลือก
เอาละ
เออ
ใส่เขียงดิ
ถ้าไอ้นี่มันต้องใช้เส้นใต้ผ่ามันถึงจะสวย
ใส่เส้นได้ด้วย
เออ
โดนเรียกแล้ว
เอาดึง
ไปไปไป
อ่ะ
เดี๋ยวผมผ่าเอง โดนเรียกซะงั้น โอ้โหเละหมดแล้วตะกูล
อะไร ใครทำอ่ะ
เอาเอาเอา
อ๋อได้
จัดการหน่อย เอาอันนี้มันเป็นอย่างนี้
ไม่ไข่มันไม่มันไม่สุกเต็มที่อ่ะ
ไม่สมบูรณ์เหรอ
เออ ผ่าไม่เป็นเนี่ย เห็นป่ะ น้ำยำไปไหนอ่ะ
ประมาณนี้
น้ำยำไปไหนราดเลย เออ ราดเลยนั่นแหละตะเคล้าเลยราดไปเฉยแหละ นั่นแหละ เราชิมใช้ได้แล้วใช่ไหม
ใช่
เราไม่ได้ชิมนะ เออเอา
ใส่ หอมแดงตอนสุดท้าย
อืม ผมว่าจบงาน
จบแล้วนะ
จบแล้ว
ไปเลยนะเสิร์ฟนะ
มีผักชีฝรั่งเอ้ยมีผักชีโรยหน่อยใช้ได้แล้ว
ผักชีมาจากไหนอะเนี่ยข้างนอกนะ
เออข้างนอกอ่ะมีผักชีป่ะ
โอเค
มีเด็ดใส่เลย
ไป กำลังนำเสิร์ฟครับ ยำไข่เยี่ยวม้า ฮะ อะไร เรียกกูทำไมวะ นี่นี่มาแล้วยำไข่เยี่ยวม้า ดูพี่
โตกว่า
ชิมกัน
โตกว่า
หมอสอง
เร็วเร็วเร็วชิมกัน
ไม่มันขึ้นมสามแต่เขาให้จบมสาม
อ๋อเหรอ
มันยังไม่ได้ใส่นี่นะอะไรนะ
นี่ไม่นี่น้ำอะไรเนี่ย
น้ำยำนั่นแหละ
เหรอ
จำผิด
อืม
ทำไปเพื่ออะไร
เป็นไงเป็นไง
มันสู้ลิ้น มันนุ่ม
อร่อยไหม
อืม เอาแตงกวามาเจือให้กูลูกเลย
แตงกวาได้
ทำวาง
แตงกวาได้
ครับ นุ่ม
เดี๋ยวครับไปครับ
ก็คือไข่